สวัสดีค่ะนั่งกระตามมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าวันนี้น้องสตาร์กับแม่นี่มาเล่นเกม Roblox นะคะ
ไม่ได้เป็นคนอื่นไม่เป็นคนอื่นเลยเป็นตัวเอง
Roblox อะไรนี่ ไปเลือกก่อน
ไม่ได้ชอบสีฟ้าไม่ใช่หรอ
เป็นอะไร ก็ได้แม่เป็นสีฟ้า
สีชมพูไม่มีหนูก็รักแบบนี้เลย
หนูเป็นตัวไหนอะ
หนูเป็นตัวนี้ไง
ไปกัน
ไปกัน โอ้ ขยายร่าง
หดตัว
เบบีอ๋อช่วยด้วยโดนเลยจ้า
วิ่งเร็วมากเลย
ช่วยด้วยโดนเลยจ้า
อะทำไมโดนเลเซอร์ไม่ตาย
อุ้ย เอา เพราะว่า
ว้า แม่นี่ตก
เดี๋ยวก็ตก
ทำไมคะทุกคน
ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูไปอยู่หัวแม่ ตัวเล็ก
ไป แบบช้าๆ
มันต้องรีบโอ้ แรงมากเลยนะมันเหมือนรถยนต์
มันเร็วอ่ะมันเร็วอ่ะมันเร็วมาก ตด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 
ทำไมมันนี่เร็วเร็วแม่
เออ มาเร็วมาเร็ว
แม่ แม่จ๋า
เร็วเร็วมาแม่ล่วงหน้ามาก่อนแล้ว
เอือ
กระโดด
กระโดดแล้วก็จะไม่ตาย
มันต้องตัวใหญ่
โธ่
ชู
มันกระโดดสูงมากทำไมมันเดินเบาอ่ะ
ชู อ่ะมันตัวใหญ่ไงมันก็ทำอะไรเก่งกะ
จิบ
อึบ
จิบ
อึบ
ไปกิน ตาเย็นเย็นแม่
โอเค ตื้อดึงเรียบร้อยละ
โอ๊ย
น้
ตอนนั้นใครกระโดดไปเหยียบหัวหนู
องสตาร์ไปก่อนแม่ได้ ว้ายมันต้องขยายใหญ่นี่นะแม่ลืม มันต้องเป็นตัวใหญ่ไหม
นี่กาตัวกลางหนูก็ไปได้ด้วย
อ้าวเป็นตัวใหญ่ไม่ต้องกระโดดนะเดินไปเลย
แม่คะ
ค่ะ
แม่ตัวใหญ่ทำไม
เอาก็จะกระโดดขึ้นข้างบนมันก็ต้องตัวใหญ่เซ
โอ้แม่ใจเย็นๆนะเดี๋ยวจะตก
นี่ไงกระโดดขึ้นบนตึก เทิบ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 
มัน เดินทางไปเลย
เชือบ
เฮ้ย ช่วยด้วยตี
อ่ะ <laughs> ย่อลงมา
ยาวลงมา ไม่ได้ชอบสีแดงไหม
ได้
เนี่ยตัวใหญ่กว่าแม่อีกเลย ช่วยด้วยช่วย
ต้องเป็นตัวเล็กมันต้องเป็นตัวเล็ก ถึงจะผ่านเข้ารูไปได้
โอ้โหวิ่งเร็วมาก ขนาดให้ได้
อ้าวเขาวงกต
เขาบุกกดเปล่าเฮ้ย ไม่ใช่ไหมไม่เอา ไม่แน่จ๊ะ โอ๊ยช่วยด้วยติด โอ๊ยช่วยด้วย
เดี๋ยวดูก่อน มันต้องไปทางไหน อ๋อ เข้าใจแล้ว
หลงทาง ยังไง
เอ๊ะแม่ผ่านแล้ว หนูออกมาหรือยัง
ยังเลย ช่วยด้วย
เอา ต้องขยายใหญ่ดูตัวเองสิ โอเค ไปกัน ต้องเป็นตัวใหญ่
นึกว่าหนูจะไม่รอด แม่หนูตัวใหญ่กว่าแม่เลยตอนนั้นแม่ตัวเล็กเหรอ ชิบเดินไปเลยไม่ต้องกระโดดเลย
ได้เหรอ
ได้
โอ้จริงๆด้วย
เด้
อันนี้ก็เดินไปเลย
นั่นนี่ก็เดินไปเลยไม่ต้องกระโดด ตัวนี้ราคาแพง
เฮ้ย นี่ด่านนี้ ยากสุดสำหรับแม่แล้ว
หนูเกือบตก
แม่ตายพม่าเลย
แม่หนูเกือบตกนะ อันนี้มัน
ผ่านแล้
หนูก็ผ่านนี่มันเป็นเลเซอร์อีกแล้วเหรอ
ว ไม่เดินมาเลย
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอา ทำไมแม่ตายวะ
เย้หนูรอดแล้ว มาเรียนหนูรออยู่
มาไปกัน
ไปกัน วันนี้ ทำไม น้องชาว หนูต้องมาเล่นสวนสนุกแล้วล่ะ
ชื่ออะไร
สวนสนุกนี้ไงมันต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆ แม่มา
โอ้
ขอช่วยด้วยตัวนี้มันหายอันนี้มันช้ามากเลย
บันไดปราบเซียนเลยเนี่ย
แม่มาโอ้ช่วยด้วยเอ้ยตก
ว้ายเช่นกันเอาใหม่
บันไดมันหายก็ไม่เป็นไร ช่วยด้วย
บันไดปราบเซียน
ไปแม่นี่
ว้า <laughs> เฮ้ยจะผ่านไปเนี่ยเราจะรอดไหมเนี่ย
เดินไปเลยนะ แม่หนูทำได้ ให้ดูหนูทำได้แล้ว
เก่งมากเลย
โอ้ช่วยด้วยเดี๋ยวตามไม่ยานะ
โอ้ โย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 ย่าแม่นี่ผ่านแล้ว
พี่คาร่าหนูด้วย
จ้าเร็วๆ
ช่วยด้วยมีใครช่วยหนูไหม
สู้เขาลูกสู้เขา ใกล้แล้ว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 เย้ โอเค
โอ๊ย ติดกระดุมไหม
ตีกระดุมมาเลย
ติดกระดุมไม่มี
ไม่มีกระดุม
แม่นิดแม่
ไปกัน
นิด
let's go
แม่นิดโอ๊ย
อะไร
แม่นำไปก่อนนะมันก็เลยหายมันช้า
เออใช่
ไปแล้วอีกนิดเดียวแล้ว
โอเคแม่ผ่านแล้วนะเร็วๆ
แต่ตอนนี้มันต้อง
นี่คืออะไรอ่ะ
พ่อ ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไลเดอร์ลงมาแล้ว
ช่วยด้วย
<laughs> หัวทิ่มเลย อ้าว
กลับมาเริ่มใหม่
เอาหนูเป็นอะไร หนูตกเหรอ
ได้ดู
อ้าวหน้าทิ่ม หัวขมำมาเร็ว
ก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยมันต้องเลือกแล้วแหละมันต้องไปทางไหนอ้าวสีเขียวไม่ได้
สีอะไร
สีเหลืองสีเหลืองมาสีเหลืองนะ เหลืองแล้วแดงหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะเหลืองแล้วเขียวโอ้น้องสตาร์นำแม่ไปแล้ว
สีเขียว
รู้ได้ไงว่าเป็นสีเขียว ต่อไปสีอะไร สีแดงไหม
สีแดง
อ้าวเดาถูกเฉย
<laughs>
โอเคไปกันเอ้ยอันนี้ต้องตัวสูงแล้วแหละ
หนูตัวใหญ่กว่าแม่
เชื่อ
อันนี้ต้องให้ตัวเล็ก
อ้าวเอาลืมแม่นึกว่าเขาให้กระโดด เขาให้โลด
โอ้ช่วยด้วย
ชึบ
เล็กลง
อะไรเนี่ยเดี๋ยวให้ใหญ่เดี๋ยวให้เล็ก เดี๋ยวลูกป้ากัน
โอเค
เฮ้ยผ่านแล้ว
นี่เป็นเลเซอร์อีกแล้ว
ระวังเลเซอร์
แม่นิดแม่นี้ไม่ต้องเดินนะมันต้องกระโดดนะ
จ้ะ เอาอันนี้เดิน อันนี้เดินอันนี้เดิน
แม่ขาเกือบ โอ้ช่วยด้วย
เป็นอะไร
หนูไม่แล้วอ่ะ
อันนี้ก็เดินนะนี่
อันนี้ก็เดินด้วย
เดินเดินเดินธรรมดา
โอ้ ตอนนี้มันเป็นเงินใจช่วยด้วย ช่วยด้วยตก
อันต้องกระโดดนะ ทำไมดูแลแม่ล่วงหน้ามาก่อนแล้วนะ เย่ผ่านมาแล้วจ้า
แม่นิด แม่นิดไม่ต้องกระโดดตรงนี้มันเดินไปเลย
เหรอ
ใช่ เราต้อง
เฮ้ยแต่มันต้องตัวเล็กไหมล่ะ ชุบ
ตัวเล็กอยู่แล้วล่ะ นี่มันเป็นเลเซอร์
วิ่งเร็วมากเลย
<laughs> เจ
คือตอนที่เป็นตัวเล็กมันวิ่งเร็วมาก
ตอนนั้นหนูไปเล่นบูไอแมกับพ่อว่ะตอนนั้นมันมืดแล้วว่าหนูก็ ถึงจุดจบแล้วหนูก็ตกปลาฉลาม ไม่ดูน้ำแหลมมากเลย
เข้าไปในปากเขาเลย
ใช่ ดู ก็กินอะไรก็ไม่รู้มันหาพิษสีแดงๆ มา ตาหนูมา
โอเค เฮ้ยนี่มันคือด่านปราบเซียนแม่นิดเลยเนี่ย
โอ้ยช่วยด้วย
ด่านนี้แม่ไม่เคยผ่าน
ตรงนี้ ตรงนี้ ขึ้นไป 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 เย้ดูถึงแล้วดูถึงคนที่หนึ่งเลย
หนูเก่งมากอ่ะ เดี๋ยวนะรอแม่หน่อย
โอ้ แม่ตัวใหญ่มาก เนี่ยแม่
รอด้วย
อาเจมาเร็ว
<laughs> ผ่านแล้ว <laughs> เอาแม่ผ่านเฉยด่านนี้เอาสีแดงลูกสีแดงเอา
แม่
เอาเหรอ
ใช่
มันโอ้ยมันต้องตัวใหญ่ไหม
ไม่ต้องเลย
เอาเหรอ อ้าวไม่ได้แม่ตาย <laughs> แม่ต้องทำตัวใหญ่เอาทำไมหนูตายอ่ะแม่ทำตัวใหญ่ดีกว่า เอา
คือ
ฆ่าตัวตายเฉย
ฆ่าตัวตาย แม่นิด กระโดดด้วยนะ
นี่ไง
โอ้ตัวนี้มันเป็นวัวโอ้ยวัวขี้แตก
ว้าย
ขี้แตกน่าเกลียดมาก
เยอะ
ขี้เกียจมาก
เอะน่าเกลียดจุงไม่ใช่อึมาเนี่ยไม่ใช่อึวัว
ลูกไผ่
มาหาหมูทำไม
ไม่ช่วยด้วย เต้าหมู
เต้าหมู ไปกัน
เต็มตัวมูกระโดดสูงมากเลยมาสิ ที่ อีกนิดเดียวก็ใกล้ถึงแล้วนะ เฮ้ย
อ้าว
โอ้ยช่วยด้วย
<laughs> ตกเฉย
ตกเฉย แม่
ฮะ
อย่าเพิ่งก่อน
มันต้องเป็นตัวใหญ่สิ
แบบนี้ก็เดินได้อยู่นะ
นี่ไง
พ่อตัวใหญ่
นี่ไงตัวใหญ่เดินไปเลยไม่ต้องกระโดดเดินไปแบบชิว
แม่นะคะถ้าตัวเล็กงาเราต้องกระโดดด้วยนะ
ๆใช่
นี่ไงเราต้องกระโดด
มาตามมาเลเซอร์ตุดุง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 
ชองหรือเปล่า เย้ชองถูกอ่ะ
สองเหรอ
คนนี้ก็ถูก
สองอะไร
โอ้ตก
10 10แล้วก็0เหรอ
ชิบชิบ ศูนย์
แล้วก็0 0 0อ่ะ อันสุดท้าย1นะ
นี่
2แล้วก็1010
ก็ได้
0
0
0แล้วก็ 1
0 1เย้
<laughs> เอาน้องสตาร์ตัวสูง
แม่ดูเราต้องกันรู้กับแม่อุ๊ย
อะไร
โฉชั่วเหมือนโฉชั่วจะพิธีชายเด็ด นี่เขาตายแล้วอ่ะเราต้องไหม
อ้าวเราต้องตัวเล็กนี่นะ
ตัวเล็ก ตัวเล็กก็ได้นะ
ชึบออกมาแล้วน้องตามายัง
เชื่อมาแล้วมาแล้ว ค่ะใกล้ถึงจุดจบแล้ว
ใกล้แล้วเหรอคะ
ใกล้แล้ว
จริงหรือเปล่า
ไม่ต้องตัวเล็กเปล่า
ตัวเล็ก
โอ้นั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้ ยวิ่งเร็วเกินไปมันจะตกอ่ะ
เหมือนว่าหนูว่าจะตก อันนี้ตัวเล็กอีกแล้ว
เอา
ตัวน้อย ตาตัวน้อย
เจ้าตัวน้อยอันนี้ตัวใหญ่ ชุบ
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ช่วยด้วย
หนูเริ่มใหม่เหรอ เดี๋ยวแม่เดินรอ Skibidi Toilet
จะไปที่ช่อยเล็ดแจ้ง จะไปดีช่อยเล็ด
งั้นน้องสตา
นี่
เร็วๆเข้ามอนเข้ามอน
มาแล้ว
ไปกัน
มีกันตรงนี้ไม่ให้ต้นสีแดง ต้นสีฟ้า
อ้าวเหรอ
นี่มันถูกมากกระโดด
อันนี้คืออะไร
ตัวใหญ่
อ๋อ
แม่หนูตัวใหญ่กว่าแม่อีกเลย
ไปกัน
กระโดดไปเลยไม่ต้องเดิน
มันไปแบบ slowly ไง
คาร์ลี่
ถ้าเป็นตัวใหญ่มันจะเป็น
อ๋อ
ช้าๆ slowly
นั่นไง นั่นไงที่เราไปอยู่วัดตรงนี้ไง
อะไร
ตรงนี้ไงตรงนี้
ตรงไหนคะ
นี่ไง
ตามมาน้องตาตามมาเร็ว
เป็น มาตามมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อมันต้องขึ้นไปตามตัวเขานี่เหรอ
ใช่ ค่ะ หนู
เอา โอ้มันต้องตัวใหญ่ ทำไมหนูเป็นตัวเล็กอ่ะ ชุบ
จุดตรงนี้ได้เปล่า ใกล้ถึงจุดจบแล้วนะ
จริงเหรอ
จริง
ใช่เหรอลูก
แม่นิดตัวเล็กขยายร่าง
ว้าหัวทิ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยแม่หัวทิ่มเลยอ่ะ
แม่หนูไม่หัวชิมหนูเลยไปเลย ตอนนั้นหนูกลัว หรือเปล่า หนูอยากเป็นตัวเล็ก
นี่แม่ทำเป็นตัวใหญ่เลย
แม่นิดตั้งตัวใหญ่ แม่นิด ตอนนั้น
แม่นี่ทำตัวใหญ่ หนูก็ตัวเล็ก
ตัวเล็ก ตัวเล็กหรือเปล่า
ใช่
คุกกี้งำงำงำคุกกี้มันเสียไปแล้วอ่ะ แม่ดูคุกกี้มันเสียไปแล้วอ่ะ
ไหนรู้ได้ไงคะ มันนานแล้วเหรอ
ใช่
มันหมดอายุ
หมดอายุแล้ว นึกว่าหนู จะไปเสียพาได้เปล่าเสียพาก็ได้นะ
สีไหนก็ได้ได้หมด
ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
รวมฉีช่วยด้วยช่วยด้วย รวมฉีเลยนะ มันเป็นแบบรวมฉี แบบเป็นรางรถไฟกันแน่
โอ้ อะไรเนี่ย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 
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ทำไมมันเร็วแบบนี้ เอา <laughs> เร็วมากอะ มองไม่ทันเลย
ช่วย เฮ้ย วันนี้มันเป็นบันไดอีกแล้วดูนี่
บันไดปราบเซียนอีกแล้ว
บันไดป่าเทียน พระชูเขา
ชูเขานะลูก
แม่หนูก็ลองขึ้นไป เจ๊ได้ถึงจบจุดแล้ว ถึงจบแล้วเย้
จริงเหรอคะ
จริง
อ้าวจริงๆด้วยเราถึงจุดจบแล้วค่ะทุกค
โอ้โห
น โอ้โหดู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 เสื้อผ้าฟรี
เดี๋ยวพอชี
ไปเลือกเสื้อผ้าฟรีได้เลยตรงนี้นะ
จาก ตรงนี้ดีกว่า
อุ้ยแม่ใส่ชุดไหนอ่ะ
เป็นไงก็เลือกให้สวยแล้วสิ
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
<laughs> สวยมากเลย ชอบหรือเปล่าแม่
โอ้ชอบค่ะอุ้ยอันนี้นะอันนี้อะไรอ่ะ เป็นเหมือนแม่เลยอ่ะ
คนเสียชีวิตไงมาดูที่คนเสียชีวิต
ไหนคะ
นี่
คืออะไรอ่ะหลุมศพเหรอ
คน ใช่หลุมศพที่คนตายไปแล้วว่า
อ้าวน่ากลัวมากเลย โอเคสำหรับคลิปนี้น้องสตาร์กับแม่นิดมาจนถึงจุดจบแล้วค่ะ
โอ้ ดู
โอ้มาเปลี่ยนหน้าดีกว่า
ไม่ดู
เฮ้ยหนูทำอะไรอ่ะ
นี่
หนูนั่งพรมพิเศษเหรอเหาะได้เฉย โอเคสำหรับคลิปนี้น้องสตาร์กับแม่นิดขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แม่หนูยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าเลยอ่ะ
ยังไม่จบ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้น้องสตาร์กับแม่นิดขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบาย ฝาก
กดไลค์กดติดตามให้ทางกระตาด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ